ดอกกระเจียวที่แม่ผึ้งไปเก็บมาจากเขากระโดงนะคะเนาะ วันนี้นึกอยากจะแกงใส่ปลาทูใส่น้ำกะทินะคะ แม่ผึ้งก็ได้ทำความสะอาดดอกกระเจียวเสร็จแล้วจ้าแล้วก็นำมาล้างให้สะอาดอีกครั้งก่อนจะแกงนะคะ ดู สวยงามมากเลยน่าแกงน่าเอาไปทำกับข้าวนะคะ ขาวจั๊วะเลยเนาะดอกกระเจียวของเรา สวยงามสวยงาม สวยงามมากจ้า ต่อไปก็มาเตรียมในส่วนของพริกแกงกันจ้าแม่ผึ้งก็จะซอยตะไคร้นะคะ มีหอมแดงมีกระเทียมแล้วก็มีขมิ้นนะ ใส่ขมิ้นด้วยตำให้เป็นสีเหลืองๆนะคะ ก็ปกติจ้ะก็จะมีใบมะกรูดด้วยเนาะนี่ใบมะกรูดแม่ผึ้งยังไม่ได้ฉีกนะ แล้วก็อย่าลืมใส่เกลือด้วยจ้าใส่เกลือ ตอนตำพริกแกงด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งขอตำพริกแกงก่อนจ้า นี่ก็คือปลาทูเนาะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะทำการแกะเอาแต่เนื้อเนาะแกะกลางให้สะอาดจ้าเดี๋ยวจะนำไปแกงกันค่ะ แม่ผึ้งก็ได้แกะปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าแม่ผึ้งใส่ปลาทูไป2 เข่งนะคะแม่ผึ้งให้พ่อน้องบีไปซื้อมาเพิ่มอีกเข่งหนึ่งนะเดี๋ยวเรามา เตรียมแกงเลยจ้าแม่ผึ้งจะแกงใส่กะทินะคะแม่ผึ้งก็จะใส่กะทิกล่อง ปริมาณ250 กรัมนะคะ กะทิเป็นไข่เนาะ ที่นอนก้นนะคะเดี๋ยว กะทิเขาแช่แข็งเขานอนก้นเนาะเดี๋ยวแม่ผึ้งขอทีก่อน กะทิมากน้อยตามชอบจ้ากะทิแม่ผึ้งใช้ปริมาณ250 ml นะคะ1กล่องจ้า แต่ถ้าจะแกงเป็นกะทิที่บีบคั้นเองอ่ะจะอร่อยนะคะ รอให้กะทิแตกมันก่อนค่ะกะทิเดือดก่อนนะคะ กะทิเดือดแล้วนะคะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงเรียบร้อยนะคะแม่ผึ้งเติมน้ำล้างครกเรียบร้อยปริมาณน้ำก็ตามใจชอบแล้วก็ให้มัน พอดีกันกับ ปริมาณของดอกกระเจียวกับปริมาณที่เราจะแกงนะคะ น้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ปลาทูก็ใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบเลยจ้า ปลาทูเขาสุกอยู่แล้วนะคะไม่ต้องรอนานจ้า เทดอกกระเจียวลงไปเลยค่ะ ดอกกระเจียวล้างเรียบร้อยสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ปลาทูเราสุกอยู่แล้วนะคะ น้ำมากน้ำน้อยก็เติมได้นะคะเพื่อน ขอเติมน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิที่แม่ผึ้งเก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ แม่ผึ้งแช่ตู้เย็นแล้วเขาจะหนืดนะคะ แต่ไม่เสียนะกะทินะคะ เป็นน้ำหางกะทิที่แม่ผึ้งบีบกะทิคั้นกะทิทำน้ำพริกนะคะ เหลือ แม่ผึ้งก็เลยแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ แกงดอกกระเจียวใส่ปลาทูจ้า ดอกกระเจียวสุกแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสก็ปกติเลยนะคะ ผงชูรส รสดี น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ ปรุงรสตามชอบจ้ะ ผงชูรส แม่ผึ้งบอกได้แค่ว่าปรุงรสตามใจชอบนะคะ ไม่มีสูตรอะไรนะ แล้วก็น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ ก็น้ำปลาจ้า ตามชอบเลยจ้า หอม หอมดอกกระเจียวนะ หอมปลาทูนะคะ ชิมรสให้ถูกใจนะคะ ดอกกระเจียวก็สุกแล้ว ไม่ค่อยเค็ม เพิ่มน้ำปลานิดหน่อย <coughs> ไม่ได้ใส่เกลือด้วยตอนตำพริกแกงอ่ะ ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วแม่ผึ้งก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แกงปลาทูใส่ใบแมงลักก็จะเข้ากันมากจ้า เดี๋ยวเรามาใส่ใบแมงลักสุดท้ายนะคะ ใบแมงลักค่ะ หรือว่าเพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้นะ ตามชอบเลยจ้า แต่แม่ผึ้งใส่นะคะ เพราะว่าใบแมงลักจะเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ผักป่าปลาทูอะไรเงี้ยจะเข้ากันกับใบแมงลักนะคะ แกงดอกกระเจียวปลาทูจ้า ใครเคยแกงบ้างแบบแกงกะทินะคะ แต่เพื่อนๆไม่เคยแกงก็แกงได้เลยค่ะ แม่ผึ้งชอบมากนะคะ ว้าว แกงกะทิปลาทูดอกกระเจียวค่ะ แกงดอกกระเจียวของแม่ผึ้งก็เสร็จแล้วจ้า แกงปลาทูนะคะ ชิมก่อน พอดีเลย แล้วก็ดอกกระเจียวนะคะ หอมๆนะ รสชาติเข้ากัน เข้ากันมาก อร่อย มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้า แม่ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ